สวัสดีค่ะท่านผู้ชม กลับมาพบพ้อกับคำภูพะเลาะคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้ มื้อนี้คำภูพะเลาะกสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณลุงนิกรเนาะค่ะ ลุงนิกรนี่เพิ่นเป็นคนฝันแม่นเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นเป็นคนฝันแม่นคำภูพะเลาะกสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องราวความฝันของลุงนิกรค่ะ เพิ่นฝันเห็นอ้ายเพิ่นยามใดก็คือโศกหมานยามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นฝันเห็นอ้ายเพิ่นค่ะ อ้ายเพิ่นนี่ตายไปแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นเสียไปแล้วเนาะค่ะ สิเป็นไปเป็นมาแบบใด เฮาก็บ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะท่านผู้ชมเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของลุงนิกรพร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณลุง หนูกรค่ะ
สวัสดีค่ะน้องน้องนุกรค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้ยินข่าวว่าคุณลุงหนูกรนี่ฝันเด็ดฝันดีเนาะค่ะ ก็เลยสิพาท่านผู้ชมนี่มาติดตามเรื่องราวความฝันของลุงหนูกรค่ะ ว่าลุงหนูกรนี่สิฝันจั่งใดสิมีโตดีโตเด็ดโตใดฝากท่านผู้ชมแหน่ก็ขอให้เล่าความฝันให้ท่านผู้ชมผู้ชมเราฟังหน่อยค่ะ
เว้าที่ลุง
แล้วก็ยามมื้อแลงเนาะเพิ่นสิเมื่อหน้านะ
อืม ฝันจังไดเนาะ
ค่ะ
สิได้เมื่อนะสิออกไปหน้านั่นล่ะเพิ่นก็นำไปอยู่หน้า
ค่ะ
นำไปเบิ่งอยู่หน้า เพิ่นก็ว่ากลับมาบ้านมึงไปเบิ่งเอาหยังเด้ออยู่เฮือนมึงมันมีหยังหอยไว้อยู่หั่นเพิ่นว่า
อ่า
ค่ะ
ก็สิมีแต่หยังมันก็มีแต่รูปถ่ายนั่นเด้หอยไว้วะ
เพิ่นลูกชายนี่คนเป็นคือคนตายนะ
มันตายแล้วเนาะ
ตาย
ตาย
บักซุนมันก็ตายเลยจ้ะ
ตายแล้วเนาะค่ะ
เออ
อืม
คนตายเนาะ
คนตายนี่เกี่ยวข้องหยังเป็นหยังกันกับคุณลุงคะ
เนาะ
เป็นอ้ายเป็นอ้าย
โอ้อายเนาะเออก็ดีเหมือนกัน
เป็นอ้ายเนาะค่ะ
เอาเบิดปีเทื่อหนึ่งก็ได้พันเทื่อหนึ่งเนาะ
ค่ะ
บ่ค่อยฝันเห็นแม่นบ่
บ่บ่บ่เคยฝันเห็นจักเทื่อ
แต่ว่าเขาว่าคันพันเห็นมันออกแต่หาศูนย์คนว่าอีบุญ
เออก็เอื้อเพิ่นก็เคยว่ามัน
มันมักเพิ่นออก ออกแต่หาศูนย์คนว่า
ออกตัวนั้นละ
คันฝันเห็นยามใดออกหาศูนย์
เออ
อืม
มันเคยได้เงินซุมื้อ
มันก็บ่แน่ทั้งที่ตัวนี้ก็สิออกล่างก็ได้นะมันอายุเพิ่นน่ะนะ
ค่ะ
ค่ะ
สี่หกบ่
เออ สี่หก
สี่หกนี่ได้มาจากไสหึ
อายุมัน
อายุเลย
อายุของ
อายุสี่สิบหก
ของผู้ตาย
เออแต่ว่าพศ
ของผู้ตาย
สองห้าสิบแปด
พศสองห้าสิบแปด
ห้าหนึ่งแปดหนึ่งแปดหลงกันไง
เออ หนึ่งแปด
เออมันจะไงเนาะ
ค่ะ
เออ สิบแปดมันคิดทีนเนาะ
มัน
แม่น เอาสองห้าหนึ่ง
ความฝันนี่ ในความฝันนี่เห็น เห็นแต่ในรูปหรือเห็นเพิ่นเป็นคนมาหาคะ
แต่ว่าก็เป็นคนนั่นละย่างไปนั่นกระโตมันคักๆนั่นล่ะความฝัน
ย่างไปหาน้องแม่นบ่
เอ
ย่างไปหาอยู่หน้าหรือขี่รถไป
อย่างไป
ย่างไปกับกะไกลกันอยู่ในเนาะ
ก็ไก่นอนกันเข้าไปด้วย
แม่นบ่
ใกล้กันเนาะย่างไปนี่น้องมันเก่าก็แม่นแล้ว
มันเก่า
เออลัดไปน้องมันเก่านี่
ค่ะ เพิ่นย่างไปหาเพิ่นว่าจั่งใดคะ
เอาเพิ่นไปหยังอยู่เฮือนเฮาเด้อเพิ่นว่า
อืม
มันมีอิหยังห้อยไว้อยู่หั่นเพิ่นว่า
ไอ้ลูกมันเหรอวะ
บ้านนี้ก็ก็เบิ่งเบิดก็
เบิ่งเบิดแล้วหาบ่เบิดได้หยังหั่นว่า
หาแล้วแม่นบ่คะ
หาก็แนมขึ้นไปป้ายโอ้ยแล้วมีแต่พูดบางเดียวนั่นแหละว่าป้ายเพิ่นน่ะติล่ะ
มีแต่ลูกเพิ่นเนาะ
ลูกเพิ่นน่ะติหั่นน่ะ
ลูกคนนั้นล่ะมันสิบอกให้ลูกนั่นล่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็เคยบ่บ่เคยฝันออกมาจักเทื่อเนาะบ่เคยอันนี้จักเทื่อ
ตั้งแต่เพิ่นเสียบ่เคยฝันเห็นจัก
ค่ะ
บ่บ่บ่
เทื่อบ่ เพิ่น
มีแต่มีแต่ผู้อื่นแม่นบ่ฝัน
มีแต่ผู้อื่นฝันแต่ว่านี่กำลังฝันเทื่อเดียว
แต่ว่าฝันฝันเห็นเพิ่นยามใดก็เป็นหาศูนย์ผู้ยาม
เออแม่น
ถือพร้อม
ถือถือพ่อ
ค่ะถือพร้อมเพิ่นว่ามีมีญาติพี่น้องแม่นบ่ฝันเห็น
ก็เอื้อยเด้ผู้หนึ่ง
ได้เอื้อยเพิ่นนี่โตเอื้อยฝันเห็นสิมักเป็นหาศูนย์เนาะ
เอื้อยเพิ่นนี่เด้บ่เคยได้
ค่ะ แต่ว่าคุณลุงก็เพิ่งฝันเห็นเป็นเทื่อแรกเนาะค่ะ
เทื่อแรกเทื่อแรก
เพิ่นเสียโดนแล้วบ่คะ
เสียวันปีกายบ่
อืม
อ๋อค่ะ
ตายตัว
ปีกายตัว
ก็ขอแสดงความเสียใจกับคุณลุงนำเด้อค่ะ บัดนี้เพิ่นย่างมาบอกให้ไปเบิ่งหยังอยู่เรือนนี่ เพิ่นได้เว้าหยังอีกบ่คะ
เออก็นั่นล่ะ บ่ได้เว้าหยังเพิ่นว่าไปเบิ่งเรือนเฮาเด้ออยู่ในบริเวณในเรือนเฮามีหยังแหน่เพิ่นว่า
บ้านนี้บ้านเลขที่นี่บ้านเท่าใดคะ
มันมี
เจ็ดสิบสาม
เจ็ดสาม
เจ็ดสามเนาะค่ะ บ้านเลขที่เจ็ดสิบสาม
แต่ว่าย่างมึงเบิดแล้วเพิ่นว่าในเรือนบ่แม่นนอกเรือนว่าซี่ซะ
ค่ะ
เฮือนเพิ่นเองแม่นบ่
เรือนล่ะเรือน
อันนี้แหละล่ะ
หรือเฮือนน้อง
นั่นไม่ใหญ่สีนี่
เรือนแม่ใหญ่
โอ้เฮือนเพิ่นเองเนาะ
เออเรือนเรือนหลังเก่ามันอยู่ในแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
หลังตัวเก่าอยู่ที่น้ำท่วมตะกี้อยู่ใน
ค่ะเพิ่นอยู่เพิ่นอยู่หลังใหม่แม่นบ่ค่ะความฝันอยู่หลังใหม่เนาะ
อยู่หลังใหม่เด้ ว่ามันบ่เคยฝันนี่แหละเนาะมีเทื่อเดียวครั้งแรกในชีวิตติ
น้องชายเพิ่นสะพัด
ค่ะ
เออ
อ้ายตายแม่นบ่
อ้ายตาย
เออ
ก็น้องชายหลาเด้
น้องชายหลาเพิ่นสะพัดอ้ายตายเฮาก็ฝันเนาะค่ะ
เออ เออ
ฝันเห็นอ้าย
บัดนี้คุณลุงอายุจักปีคะ
ก็สี่สิบสี่เนาะ
สี่สิบสี่เนาะค่ะ
เดือนกันสองปีนะ
สี่สิบสี่อายุของคุณของน้อง
ก็คุณลุงก็คิดว่าเพิ่นมาเข้าฝันนี่เพิ่นก็น่าสิมาให้โชคให้ลาภเนาะค่ะ
ก่อนมันก็
เพราะว่า
ให้โชคให้ลาภแน่นอนล่ะทั้งในแต่ว่านี่บ่เคยเล่นจักเทื่อเว้าซื่อบ่เคยซื้อ
ค่ะ
ค่ะ ก็
แต่ว่าเคยบอกผู้อื่นไปแล้วถูกหลายงวดเลยเด้
อ๋อค่ะ
ความฝันนี่แม่นบ่
อืมความฝันนี่แหละแต่ว่ามีครั้งแรกในชีวิตนี่แหละเทื่อเดียวนี่ละ
อืม
ที่ฝันเห็นอ้ายเนาะค่ะ
เออ ผู้อื่นมีแต่มีแต่ผู้อื่นนี่แหละก็เลยไปบอกเขาผู้อื่น
ค่ะ
ให้เขาแปลเองเขานะ
เอาก็สี่
ค่ะ
ค่ะ
หกแล้วเนาะ
เออ
หนึ่งแปดแปดหนึ่งสี่หกหกสี่แล้วก็
แต่ว่า มันกำลังได้เทื่อเดียวเนาะ
มันก็คือกับสี่สี่เนาะ
ในครั้งแรกชีวิตก็บ่มีจักเทื่อ
กะอิหยังห้าศูนย์อีกเนาะห้า
บ่เคยเป็นจังซี่จักเทื่อ
ค่ะก็
ศูนย์
ค่ะ
บ่เคยฝันเนาะ
สี่หกคนแล้ว
เออ
บ่เคยฝันเกี่ยว
สี่หก
เพราะ
แต่กี้ก็บ่บ่ได้ฝันจังซี่ใดบ่ได้ฝันจังซี่ใด
ค่ะ ค่ะ ปกติแล้วก็ถ้าคนอื่นฝันเห็นเพิ่นก็มาให้โชคกันทุกคนเนาะค่ะ
แม่น
ก็งวดนี้คุณ
หมวดป้าเพิ่นก็มาถามข่าวเลขเนาะค่ะ
เออ
เพิ่นก็ว่าถือเพิ่นน้องนิกรเคยฝันเขาป้าสองคนนี่เพิ่นก็เลยมาสิมาเอาน้ำน้ำน้องนิกรความฝันเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็โซเลกันค่ะข้างนอก
เออ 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 แต่ว่าก็บ่เคยฝันก็บ่เคยพบพ้อจังซี่จักเทื่อ
ค่ะ
มันมีแต่ผู้อื่นมีแต่ผู้เฒ่าอยู่นาได้บอก
คุณป้าก็ว่าอยู่ไกลบ้านไกลกันแม่นแม่นบ่ค่ะ
ตัวนี้ เออ
แม่นตัวว่ามันแม่น
ค่ะ คุณป้าก็
แต่ว่าอยู่นาก็
มาถามข่าว
อยู่นามันก็โดนแหละปีกายให้ปีก่อนอยู่นาน่ะมันก็มีผู้เฒ่าที่
น้ำหนอง ฝันค่ะ
เพราะว่าแม่นก็สิแม่นตัวเว้ย
สุดขาวเนาะ
ค่ะ
มาบอกคือกัน
ปกติก็เคยเห็นแต่ผู้เฒ่า เคยฝันแต่ผู้เฒ่ามาบอกรอบนี้เป็นอ้ายเจ้าของเนาะค่ะ
เออ แม่น อ้ายเจ้าของบัดนี้เบิ่งไปเบิ่งมามันก็ด่ามันก็คักว่ะ
ค่ะ
พวกฝันน่ะ
ค่ะ คุณลุงเพิ่นก็คิดว่าเพิ่นสิมีโชคมีลาภล่ะค่ะ อ้ายเพิ่นมาหาเนาะเสียไปก็ปีกว่าแล้วค่ะ
เออ แม่น
ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
ให้เอาพิจารณาเบิ่งเอาว่ามัน
ค่ะ
ค่ะความฝันเนาะ
สิจังไดความฝันย้านแต่คันผู้ใดถือก็ให้โชคเบิดซุคนน่ะนะ
ค่ะ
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 ย่ำย่ำตัวเลขเบิ้ง
เออ
ย้ำตัวเลขอีกทีหนึ่งเลยค่ะว่า
อ้าวคันพศเพิ่นก็สองห้าสิบแปดแม่นบ่ล่ะ
สองห้าหนึ่งแปด
เออเอา
เออแ
เนาะค่ะ
สองห้าหนึ่งแปดมันจะง่าย
ต่ว่าคันพศเกิดคันเกิดเพิ่นก็สี่สิบหกปี
มันยังบอกง่าย
อายุเพิ่นก็สี่สิบหกเนาะค่ะ
แม่น
บ้านเลขที่ค่ะ
เจ็ดสิบสาม
เจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสามค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชม
อายุผู้ฟันก็สี่สิบสี่
ค่ะ
แล้วแต่แล้วแต่หลวงตา
สี่สี่
ค่ะ
สิโชคถือก็ได้นะ
คุณป้าก็สนใจเลยเพิ่นก็เลยมาเอา
ค่ะ
แล้ว
น้ำกันนะคะจังว่าได้ยินเสียงเพิ่นค่ะ
เออ
ค่ะ ก็ความฝันของลุงนิกรนี่ก็มีเพียงเท่านี้แม่นบ่คะ
มีเท่านี้ล่ะบ่หลายหยัง
ค่ะ ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งค่ะ คุณลุงเพิ่นก็สิมาให้โชคใหญ่ล่ะค่ะ สู่ผู้สู่คนเนาะ
แม่น
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณลุงนิกรหลายๆเด้อค่ะ ที่มาให้แนวทางความฝันกับท่านผู้ชมของเฮามาให้โตเด็ดโตดี
อ่าให้โชคให้ลาภ
โอ้ยโชค
เอาโชค
เด้อ
ให้ลาภเบิดทุกคน
ใหญ่มาให้
โชคใหญ่
โชคให้ลาภหลายๆสวัสดีจ้า
ท่านผู้ชมของเฮาค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องนิกรขอบคุณค่ะ
สวัสดีจ้า
สำหรับคลิปนี้คำพูพาเลาะกสิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขของลุงนิกรเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะลุงนิกรนี่เพิ่นฝันเห็นอ้ายเพิ่นที่เสียไปแล้วเนาะค่ะอ้ายเพิ่นที่ตายไปแล้วปีกายนี่เนาะค่ะพศเกิดของอ้ายเพิ่นก็สองห้าหนึ่งแปดเนาะค่ะสองห้าหนึ่งแปดค่ะ ตัวเลขของเพิ่นก็ห้าศูนย์ค่ะห้าศูนย์อายุของอายเพิ่นก็สี่สิบหกปีเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ อายุของลุงนิกรนี่ก็สี่สิบสี่ปีค่ะบ้านเลขที่เพิ่นก็เจ็ดสามเนาะค่ะท่านผู้ชม เจ็ดสามค่ะหนึ่งกันยาสองห้าหกหกก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยทุกคนเด้อค่ะ เงินทองไหลมาเทมาเต็มกระเป๋าค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้คำภูพะเลาะนำในเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้คำภูพะเลาะก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ